จ้าจ้าโนจามโนจามทรงลายสุดโตจ้า
เก้า
เจ้า
หน้า26
เอาตัวไหน
นี่26
มีนี่เอาเลย
เอาเหรอ
เอาเลย
87นะ
มันเหลือใบหนึ่งตัวไอ้หน้ามันเนอะวัสดุเตอร์
นี่หนึ่ง
ไอ้
ยัง87มา
นี่87
นี่มันเหลือใบหนึ่งที่คนมาสองให้เอาทั้งสองให้เอาแค่ใบเดียว
มันเก่าเหรอ
87
987
กี้
โอ้สวยนะ
แบ่งแบ่งแบ่งก็ยืนมุ้ย
สวยแต่987
987
นี่
ได้487มันไม่มี
887
887ก็สวย
ใบเดียว
พรุ่งนี้ก็ซื้อ87
อันนี้อีกอย่าง8 8
ว่าหลัก8นะครับหลัก8ต้องใช้จะมาแรงเนาะมีแต่คนซื้อหลัก8เลยเดี๋ยวนี้
87 78
523ไม่มีเหรอ
อ๋อ8778
23เห็นจะขุนบ่ฮึคือ32เนี่ยใน23นั่น823
เอามาเอาให้หน่อย23
823
นะครับก็สนับสนุนนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
คนบอกว่าเขาเอาหมูมาโจรบ่ายโมงที่12เขาว่าจะบ้านนะเราบอกว่า
พม่าเด้อ
เขามาด้วยบ่ายโมง
บ่ายโมง
วันที่12
เขาเบิ้ง
เขาเบิ้งบ่ายโมงเขา
หมดโมปีมือบาทนะ หมดโมปีบอยใบตู
ไปรถอันใบเดียว
เออใบตู
โอ้26 26 87 8โอ้มีแต่เลขที่ยังแบบคนยังตามเยอะอยู่นะเลขพวกเนี้ย
หลัก8หลัก9คนตามอยู่แล้วแหละ
ครับหลัก8หลัก9 2 6
4มีไหม
นี่ไงเหลือใบหนึ่งตัว87
นี่87
เอา87
887บ่
864มีบ่
887ในคนในที่ว่าฝัน
นี่864นี่
อ๋อฝัน
ว่าน้องสาวเขาท้องใหญ่เข้ามานี่เขามีโชคสองครั้งแล้วนะ
อ๋อครับผมถามได้ไหมครับนี่ให้ผมถามได้ไหม
ถามว่าอะไร
ฝันว่ายังไงนะครับ
ฝันว่าเขาท้องใหญ่
53
ฝันว่าน้องสาวท้องใหญ่
นั่นแหละ
ฝันว่าท้องใหญ่แล้ว
53
ฝันว่าท้องใหญ่ถ้าตีไปก็จะเลข80
อ๋อฝันเห็นว่าท้อง
เพราะว่าถ้าเป็นเขมรก็พวกก็แปดกลมอย่างนี้ก็ศูนย์ไง
อ๋อ80 90หรือเปล่า
นั่นแหละ
ผมกลัวมันจะ80 90นะครับ
เพราะว่าเขาชื่อแก๊สด้วยเขาก็เป็น9
อ๋อ
980มั้ง
9 980
หนูเยอะอีกแล้ว
โอ้แต่ว่าฝันเห็นคนท้องนี่ส่วนมากมันจะออกเลยครับ ถ้าฝันเห็นคนท้องออกเลขมันชอบออก
เขามานี่เขามีโชคสองครั้งแล้วนะ
อ๋อ
ตอน57เขาได้2ใบ
ตอน57ได้2ใบ
แล้วงวดที่แล้วได้95แต่มันออก59ไม่ได้59สบายแต่ไปได้ไอ้หวยใต้ดิน20 บาท
โอ้ครับ
เขามีโชคมาด้วยกันเขามีโชคตลอด
ฝันว่าท้อง คนไหนท้องคนน้องสาวคน
เสื้อแดง
อู้เสื้อแดง
คนที่เขามีโชคนั่นแหละ
คนเสื้อแดงวันนี้ซื้อตัวไหนครับ ชอบตัวไหนวันนี้
แล้ว
ให้ดูได้ไหมครับ ให้ดูได้ไหม
เลขนี้
อายาว่าจังสันจังสีให้เบิ้งน้ำแน่
นี่เลขนี้เขาบ่จกบ่
เขาหายเบิ้งเขาบอกแต่เขาหายเบิ้ง
โอ้ยทำไมมันตรงเลขผมเลยเนี่ย
เขาเอากลับ
นี่นะครับ ดูเอานะครับเขาไม่บอกนะครับ ดูเอาเลย
ดูเอาเองค่ะ
ดูเอาเองคนที่มีโชคนะครับ
มีโชคซื้อให้ตลอดนะ
จะรับแล้วค่ะ
ซื้อแล้วแต่ละ
งวดก่อนหา59ไม่ได้ไงได้แต่95
ได้5 ใบงวดก่อน5 ใบแต่ไม่ได้กลับ
ได้5 ใบแต่ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
สามใบ
หาไม่ได้มั้ง
ไอ้เลขตามพี่ดำอันนี้
เจอเลขอ่านอีกบาทละ40
53
ยัง
ประมองแกบอกให้รอแกเด้อประมองแกมาถึงนิคมแล้วแกบอกให้รอรอแล้ว
นะครับท่านใดชอบนะครับ ก็ลองลุ้นลองเสี่ยงดูนะครับเอากล้องผม โอ้ยเนาะก็เป็นใจนะครับ กล้องก็ต้องขออภัยนะครับ เอาตัวเลขนะครับ
987ได้อายุไหมน้องมาเสลยยังมีอยู่เฮ้ยอายุ987อะไรกัน
นะครับ ตัวเลขนะครับ คนที่ถูกนะครับ ก็ฝันว่าท้องนะครับ ฝันว่าท้องถ้าผมตีผมก็ตีเป็น ถ้าท้องมันก็ต้องเป็น0อยู่แล้วนะครับ เป็น9080นะครับ นะครับ
9คือคนนี้ เยือกค่ะคิดเตียนโอยเก็บหมู่ศูนย์เก้าแมวโอ้มีลูกเตียนจอมเลยมันมีศูนย์ตัวเล็กค่ะมันดึงเมื่อวานให้
เวมใจสู้นะมันเอาไม่น่ะ
เอานะครับก็ ตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับ ความฝันนะครับ ความฝันก็หลายคนก็ตีได้หลายทางนะครับ แต่ว่าตัวเลขนะครับ คนที่ถูกนะครับ ก็ไม่ได้บอกตัวเลขนะครับ แต่ว่ายื่นสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ดูนะครับ เป็นตัวไหนนะครับ ก็ดูเอานะครับ ดูเอาถ้าชอบก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ วันนี้นะครับก็มาขอโชคกับปู่ย่าตะเคียนปู่ตายายนะครับ ก็วันนี้หวังว่าจะได้โชคนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็ตัวนี้ก็สวยนะครับ หลายคนก็ยังตามตัวนี้อยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ขี่รถไปใส่
จุดนี้นะครับ จุดนี้มีคนเคยถูกประจำนะครับ จุดนี้นะครับ
ซื้ออะไรไปเล่าซื้อละล่ะไปบ้านไปบ้าน
ฝันว่าคนท้องก็เลยจะซื้อ 09
ไม่อันนี้ไม่ใช่ท้อง
เขาเห็นเองเขาหรือเปล่า
เห็นเองอันนี้ใช่ไหมโอ้ก็ยังเป็น 87
840
อันนี้คือนั่งสมาธิแล้วคล้ายเหมือนเห็นเลขมันลอยมา
อะไรนะครับ นั่งสมาธิว่ายังไงนะ
นั่งสมาธิก็เลยเหมือนมันเหมือนเห็นเหมือนมันลอยมานะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยชัดแต่ว่ามันก็คล้ายคล้ายคล้าย
ครับคล้ายครับคลานั่งสมาธิใช่ไหมครับ นั่งสมาธิอยู่
อยู่บ้าน
อ๋อ นั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน ตัวไหนนะครับ ตัวเลขลอยมาเลย โอ้ นี่นะครับ นั่งสมาธิปุ๊บเหมือนตัวเลขลอยมา987สาธุ
สาธุขอให้ถูก
ครับ บ้านอยู่ไหนครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะได้ตามตัวถูก
อยู่นิคมเชื้อเพลิง
นิคมเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ987นั่งสมาธิแล้วตัวเลขลอยมา
ตาถือโต้เด้อ
ครับ
มีเนาะ
นะครับ ตัวเลขก็ตามนั้นนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขความฝันไม่ว่าจะเป็นเลขคุณ ป้านะครับ ที่ฝันนะครับ นั่งสมาธิแล้วหลับตานะครับ เห็น987นะครับ ก็ลองนำมาลุ้นไปเสี่ยงนะครับ ส่วนมากจะตรงเลขดังทุกตัวเลยนะครับ ส่วนมากก็จะตรงเลขดัง นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ตัวเลขตัวหนึ่งนะครับที่ คนที่ถูกนะครับ ซื้อแต่ว่าไม่ได้บอกนะครับ แต่ว่าให้ดูอยู่นะครับ ให้ดูอยู่ว่าเป็นตัวไหนมันตรงกับทะเบียนรถผมนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมตามมาตลอดนะครับ ตามมาตลอดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเองตามมาตลอดนะครับ3452นะครับ พี่เขาซื้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซื้อตัวนี้นะครับ ผมชี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าเขาไม่ให้พูดนะครับ ซื้อตัวนี้นะครับหรือใครจะชอบตัวนี้ชอบตัวนี้นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ เป็นได้แค่แนวทาง นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับสำหรับวันพระวันนี้นะครับ หลายคนก็เดินทางมาขอโชคนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะโชคดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยนะครับ รวยเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ